การฝันเห็นกุ้งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ และโอกาสใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจสื่อถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในใจ เช่นความปรารถนา ความลับ หรือความกังวลใจบางอย่าง ความฝันลักษณะนี้สามารถตีความได้หลากหลายขึ้นอยู่กับรายละเอียดที่ปรากฏในความฝัน นี่คือความหมายของการฝันเห็นกุ้งในรูปแบบต่างๆ การฝันเห็นกุ้งตัวใหญ่ หมายถึงความสำเร็จครั้งสำคัญที่กำลังจะมาถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือโชคลาภ คุณอาจได้รับโอกาสใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นสัญญาณว่าความตั้งใจและความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่า กุ้งตัวใหญ่ยังสื่อถึงการมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ คอยหนุนหลังในเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ การเงินมีโอกาสได้เงินก้อนหรือรายได้ที่มากเกินกว่าที่คาดคิด การงานโปรเจกต์สำคัญจะสำเร็จได้รับคำชม หรือได้เลื่อนตำแหน่ง สุขภาพแข็งแรงโดยรวม แต่ควรดูแลเรื่องอาหาร ระวังโรคกระเพาะหรือลำไส้ ความรักคนโสดจะได้เจอคนฐานะดี ส่วนคนมีคู่จะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรัก คำเตือนเมื่อได้โอกาสใหญ่อย่าละเลยความรอบคอบ เพราะความสำเร็จยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมความเสี่ยงเช่นกัน เลขมงคล 2947803 ฝันว่าจับกุ้งได้ การจับกุ้งได้ในฝันเป็นสัญญาณชัดเจนของการสมหวังในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยหรือพยายามอยู่ การลงแรงหรือความตั้งใจที่ทำมานานจะเริ่มเห็นผล อาจหมายถึงการได้โชค การได้เงินคืน หรือการได้รับการยอมรับจากผลงานที่ทำไว้ ถือเป็นฝันที่ให้กำลังใจมาก เพราะบ่งบอกถึงความสำเร็จที่มาจากความพยายามของคุณเอง การเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนเล็กๆ หรือโชคจากการเสี่ยงดวงของหายได้คืน การงานได้รับโอกาสใหม่ ความสำเร็จมาจากความสามารถของคุณโดยตรง สุขภาพ สุขภาพแข็งแรง แต่ควรระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ความรัก คนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามาสนใจจริงจัง ส่วนคนมีคู่จะได้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน คำเตือนอย่าไว้ใจคนมากเกินไป เพราะความสำเร็จของคุณอาจดึงดูดผู้ไม่หวังดีเข้ามา เลขมงคล 1562918 ฝันว่ากินกุ้ง การกินกุ้งในฝันสื่อถึงความสุข ความสมหวัง และการได้ลิ้มรสความสำเร็จในชีวิตช่วงนี้ คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำลงไป รวมถึงได้รับโอกาสใหม่ๆ ในชีวิต นอกจากนี้ยังหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง และการมีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้น แต่ก็เตือนว่าความสุขเหล่านี้อาจเป็นเพียงชั่วคราว ถ้าหากไม่รู้จักควบคุม การเงินมีรายได้เข้ามามากขึ้น แต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การงานได้งานใหม่หรือได้ทำสิ่งที่คุณอยากทำมานาน สุขภาพระวังเรื่องอาหารการกิน ท้องเสีย หรืออาหารไม่ถูกสุขลักษณะ ความรักคนโสดมีโอกาสพบรัก คนมีคู่จะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข คำเตือนอย่าหลงระเริงไปกับความสุขเฉพาะหน้า เพราะอาจทำให้พลาดสิ่งสำคัญในอนาคต เลขมงคล 3476 520 ฝันเห็นกุ้งจำนวนมาก การเห็นกุ้งเป็นจำนวนมากในฝัน ถือเป็นนิมิตหมายดีมาก บ่งบอกถึงความมั่งคั่งและโชคลาภที่หลั่งไหลเข้ามาพร้อมกัน คุณอาจได้รายได้จากหลายทาง หรือมีโอกาสที่ทำให้ฐานะทางการเงินมั่นคงมากขึ้น นอกจากนี้ยังสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว และการงานที่เจริญก้าวหน้า การเงินมีรายได้เข้ามาจากหลายทาง อาจได้เงินก้อนโต การงานงานที่ทำจะประสบความสำเร็จ มีคนช่วยเหลือสนับสนุน สุขภาพแข็งแรงดี แต่ควรจัดเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ความรักคนโสดมีเสน่ห์มากในช่วงนี้ มีคนเข้ามาให้เลือกมากมาย ส่วนคนมีคู่รักใคร่กลมเกลียว คำเตือนแม้จะมีโชคลาภเข้ามามาก แต่ก็อย่าลืมวางแผนชีวิตให้รอบคอบ ไม่เช่นนั้นอาจเสียโอกาสได้ง่าย เลขมงคล 1953804 ฝันเห็นกุ้งตาย กุ้งที่ตายในฝันมักเป็นลางไม่ดี สื่อถึงความผิดหวัง การสูญเสียหรืออุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจหมายถึงโอกาสที่เคยมีจะสูญหายไป หรือความพยายามที่ยังไม่ถึงเป้าหมาย ฝันลักษณะนี้ยังเตือนให้คุณระวังเรื่องสุขภาพและความสัมพันธ์ เพราะอาจเกิดปัญหาโดยไม่ทันตั้งตัว แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสให้คุณปรับตัวและเริ่มต้นสิ่งใหม่ การเงินมีเกณฑ์เสียเงินโดยไม่คาดคิด หรือถูกหลอกใช้เงิน การงานอาจเจออุปสรรคงานที่ทำอยู่ไม่ราบรื่น ต้องใช้ความอดทนมาก สุขภาพระวังอาการเจ็บป่วยเล็กๆ เช่นไข้หวัดหรือภูมิแพ้ ความรักคนมีคู่ระวังปัญหาความเข้าใจผิด คนโสดอาจเจอคนที่เข้ามาแต่ไม่นานก็หายไป คำเตือนอย่าทุ่มเทกับสิ่งที่ยังไม่แน่นอนมากเกินไป ควรวางแผนสำรองเผื่อเหตุการณ์ไม่คาดคิด เลขมงคล 0841665 การฝันเห็นกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นกุ้งตัวใหญ่ กินกุ้ง หรือกุ้งจำนวนมาก ส่วนใหญ่ถือว่าเป็นฝันดี นำพาโชคลาภและความสมหวังมาให้ แต่หากฝันเห็นกุ้งตาย อาจเป็นสัญญาณให้คุณระวังการเงินและสุขภาพมากขึ้น โดยรวมแล้ว ความฝันนี้เป็นการเตือนให้ใช้สติและความรอบคอบควบคู่กับการรับโชค เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างมั่นคง